สวัสดีค่ะปาปาภานะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาทำขนมปังซีแพค อันนี้นะคะพี่ภาต้องขออภัยน้องๆด้วยค่ะ เพราะว่าซีแพคอันที่แล้วที่รีวิวไปคิดว่าเป็นของปลอมนะคะ อันนี้เป็นอีลิกเลยนะคะ พี่ภาก็ไม่ได้ดู เจ๊พาคิดแต่ว่าอาจจะแบบก๊อปอีลิกแล้วก็อีกทีนึงอะไรอย่างนี้คิดเยอะไปหน่อยนะคะ อันนี้นะเป็นซีแพคที่ slow มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเลียนแบบดูนะคะ ด้วยฟองน้ำทำสกุชชี่นะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อยนะ จริงๆเราก็จะไปงัดพวกเบาะรถเบาะอะไรมาได้หมดเลยนะ เพราะว่าถ้าเป็นฟองน้ำล้างรถธรรมดาจะไม่สามารถทำให้มันใหญ่ได้ขนาดนี้เนาะ ถ้าอย่างไงเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะก่อนแรกนะคะเราจะมาตัดขนมปังซีแพคนะคะ ให้เท่ากันก่อนค่ะ ขนมปัง <laughs> เราจะมาตัดฟองน้ำค่ะ ให้เท่ากับขนมปังซีแพคก่อนนะคะ เท่าที่พี่ภาวัดนะคะ ตรงนี้จะเป็น สิบห้า เซนนะคะ ตรงนี้เป็น ยี่สิบ เซนนะคะ เราจะวัดให้เขาพอดีมาเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ ยังไม่ต้องตัดเว้าอะไรแบบนี้เนาะโอเค มาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้นะพี่ภาตัดไปแล้วอันนึงนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่สวยก็จริงนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่คือว่าซีแพคอะค่ะ เขาจะไม่มีร่องลึกอย่างนี้ อันนี้เขาจะมีร่องนิดเดียวตรงนี้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตัดลึกเกินไปนะคะ ใช้ไม่ได้ อันนี้ก็เลยไปตัดใหม่อีกอันนึง แต่ว่าขนาดเท่ากันอยู่เนาะ เดี๋ยวจะทำทั้งสองอันเลย เพราะว่ามันก็นุ่มสโลว์เนาะอันนี้นะนี่ค่ะ เราก็ไปทำมาแล้ว เขาจะเป็นประมาณแบบเป็นเส้นเดียวประมาณนี้ เส้นเดียวอย่างนี้นะคะ ตัดยากมากเลย อันนี้ผ่านไปสองวันแล้ว <laughs> คือว่างก็มานั่งตัดนะคะ อันนี้ตัดประมาณช่องละประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะ เดี๋ยวพี่ภาจะมาแนะนำเทคนิคเลย คือเราผ่ากลางแบบนี้ ผ่าแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เราจะเหลือก้อนสุดท้ายให้ดูนี่นะ เราก็ทำเหมือนซาลาเปาเลยค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้โค้งขึ้นมาเหมือนซาลาเปาใช่ไหม โค้งนิดหน่อยนะคะทำแบบนี้ค่ะ พี่ภาสอนเนาะ กรรไกรนะคะ ตัดตัวนี้นะคะ ให้เฉียงขึ้นไปค่ะ ตัดทิ้งไปเลย ตัดแบบนี้ นี่ เป็นอันอย่างนี้เลยนะคะ เฉียงขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ทั้งสี่มุมเลยค่ะ นี่นะคะเราจะได้เป็นทรงแบบว่าบ้านแบบนี้แล้วนะคะให้เราเก็บเล็มตรงนี้ค่ะทีละข้างนะคะออกไป ทีละข้างสี่มุมเนาะ สี่มุมแบบนี้ค่ะ สี่มุม เสร็จปุ๊บนะคะให้เราเก็บเล็มด้านข้างนี้อีกทีหนึ่งค่ะ นี่ใกล้เป็นแล้วเห็นไหม เราก็จะมาเล็มด้านบนนะคะให้มันกลมๆอีกนิดนึง ให้เขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะกลมนะคะนี่มันยังเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ใช่ไหม ตัดลงไปค่ะแล้วก็ดึงทิ้งไปแบบนี้ นะดึงทิ้งไปแบบนี้นะคะ ทำขึ้นโค้งสูงขึ้นไป นี่นะคะค่อนข้างที่จะกลมนะคะตรงนี้จะกลมกว่าไหมคะเราก็ค่อยๆเล็มค่ะทีละนิดทีละนิดใช้กรรไกรนะคะค่อยๆเล็มไปทีละนิดอย่าเล็มเยอะนะไม่งั้นมันจะเสียทรงมากๆเลยค่ะพี่ภาก็ทำไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะคะถ้าไม่สวยต้องขออภัยด้วยเนาะพี่ภาก็พยายามเต็มที่แล้วนะคะเต็มที่แล้ว นี่นะคะเล็มไปให้เขากลมค่ะ ตรงไหนที่คิดว่าเป็นเหลี่ยมๆใช้กรรไกรลบเหลี่ยมไปเลยนะคะ ตัดลบเหลี่ยมตรงนี้นะคะง่ายเลยนะคะตัดขึ้นมาซ้ายทีขวาทีนะคะตรงนี้จะเป็นมนๆแล้วค่ะเห็นไหม นิดหน่อยนะคะโอเค เดี๋ยวเราใกล้จะมาลงสีกันแล้วนะคะ ตรงนี้พี่พายอยากให้เขาเข้าไปหน่อยนึง โอเค แบบนี้ นี่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวมาลงสีกันเลย นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาลงสีคล้ายๆสีแบบว่าไม่ไหม้นิดนึงนะคะเป็นเหลืองออกอ่าน้ำตาลนิดนึงนะคะอันนี้เป็นน้ำตาลที่ผสมกับกาวแล้วเดี๋ยวจะใส่กาวเข้าไปเพิ่มแล้วก็ใส่สีเหลืองเข้าไปเพิ่มเนาะจะทำให้เขา drop ลงนะคะ ทาดาในที่สุดนะคะสกุชชี่ซีแพคของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอันไหนอันจริงเหรอ โอ้ช่างกล้าพูดนะคะช่างกล้าพูดนะคะพี่ภาเอาอันที่ไม่จริงนะคะลองใส่ซองดูแต่ก็ดูคล้ายๆเนาะก็สโลว์นะคะ อันนี้ของจริงนะคะอันนี้ของพิการนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันเลยนะคะอันนี้เนาะที่ภูมิใจนำเหนอนำเหนอทาดา นี่นะคะทำเป็นสองสีนะคะเพราะว่ามันจะดูเหลือบๆนิดนึงเห็นไหม เหลือบๆขยำเลย นะคะสโลนะ แต่สู้ของแท้ไม่ได้หรอก แต่สู้ของแท้ไม่ได้หรอกดูของแท้นะว้าย เอา เอาแบบแบบของแท้นะ ดู คือว่า ก็พรุ่งนี้อ่ะถึงจะขึ้นอะนะสโลมาก ก็ของก๊อฟก็ได้อยู่ปะ ดู ก็คือทำได้แค่นี้อ่ะสวยสุดแล้วนะสวยสุดแล้วนะถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดติดตามให้พี่ภาด้วยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้นะคะไปแล้วนะคะทำไปสามวันเองค่ะอันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ